กรี๊ดใหม่ดาวิกา สลัดผ้าชวนไฟลุกทั้งภูเขา เรื่องหุ่นเป๊ะปังยืนหนึ่งก็ต้องนึกถึงนางเอกซุปตา ใหม่ดาวิกาโฮเน่อยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็เรียกเสียงฮือฮาได้ตลอด และเป็นประเด็นอยู่บ่อยครั้ง หลายคนต้องออกปากกันเลยทีเดียวว่า รู้จักหมูกระทะบ้างไหม คนอะไรมองมุมไหนก็หุ่นลีน โดยเฉพาะหน้าท้องที่แบนราบแนบแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อ ซึ่งล่าสุดสาวใหม่ก็ได้ควงหวานใจเต๋อฉันทวิชช์ขึ้นเหนือไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนเขา ชมวิวหมอกสวยๆ ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ แต่งานนี้สาวใหม่มาในชุดชวนใจสั่นอีกแล้ว พร้อมโพสท่าชิลๆริมสระมองแล้วแทบละสายตาไม่ได้ เห็นแบบนี้ลืมความหนาวเย็นไปเลยจ้า